เป็นอุปกรณ์ต่อมือถือเข้าทีวีนะครับ ลูกค้าเป็นแบบรูปแบบของสายนะครับผมจาก ยู เอส บี นะครับ to เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าทีวี แล้วก็เป็น USB to เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมทีวีก็คือก็จะเป็นสินค้าตัวนี้นะครับ จากเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ไนลอนถัก ยู เอส บี เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็น USB Female หรือว่าตัวเมียนั่นเอง ตัวนี้มันออกแบบมาเพื่อให้เราเอาสายชาร์จของเรานะครับ ลูกค้าให้เราเสียบเข้าไปเลยแบบนี้ อ่าพอร์ต ยู เอส บี ตรงนี้ก็แน่นสนิทนะลูกค้า เพราะว่าเป็นอลูมิเนียมมันไม่ใช่พลาสติกนะ
ครีมกันแดดที่นุชาทดลองใช้มาประมาณ ห้าถึงหก เดือนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็พบว่ามันออกแบบมาสำหรับกิจวัตรประจำวันของนุชาเนี่ยอย่าง work มาก
ลื่น smooth นะครับผม สวัสดีครับ ร้าน MOBILE KRUB ดอท คอม นะครับเดี๋ยวเราสำหรับคลิปการรีวิวสินค้าในร้านนะครับ ลูกค้าสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ต่อมือถือเข้าทีวีนะครับ ลูกค้าเป็นแบบรูปแบบของสายนะครับผมจาก ยู เอส บี นะครับ to เอช ดี เอ็ม ไอ ลูกค้าก็จะเป็นสินค้าตัวนี้นะครับ ลูกค้า ถ้าลูกค้า ดูหน้าเว็บของเรานะครับ จะอยู่ในหมวดของอุปกรณ์ต่อมือถือเข้าทีวี แล้วก็เป็น USB to เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมทีวีก็คือก็จะเป็นสินค้าตัวนี้นะครับ จากค่ายนะฮะ UnnLink นะครับ ลูกค้าก็จะเป็น สายชาร์จ สายส่งข้อภาพขึ้นทีวี จากค่ายที่ค่อนข้างมีคุณภาพและเป็นผู้นำในการส่งสัญญาณภาพและเสียงขึ้นทีวีนะครับลูกค้า ก็ถ้าลูกค้าไม่สะดวกดูคลิปนี้ลูกค้าสามารถคลิกใต้วิดีโอคลิปลิงก์นี้ลูกค้าสามารถไปยังหน้าสินค้าของตัวนี้ ซึ่งร้านจะอัปเดตข้อมูลต่างๆนานาไว้ในเว็บไซต์ของร้านลูกค้าสามารถเข้าไปอ่านได้ทุกเมื่อทุกเวลานะครับลูกค้าโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ จะบอกรายละเอียดทั้งหมดเลย คราวนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะต้องบอกก่อนนะครับผมว่า คลิปนี้ค่อนข้างยาวอ่าเพราะว่าจริงๆสายตัวนี้นะครับรองรับทั้งฝั่ง iOS แล้วก็ฝั่ง Android นะทั้ง Lightning Port Micro ยู เอส บี แล้วก็ Type C ซึ่งรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากๆลูกค้า แล้วก็ร้านจะค่อยๆปูพื้นฐานและอธิบายข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสินค้าตัวนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งอาจจะทำให้เนื้อหามันยืดยาวแล้วก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดลูกค้าคลิกด้านล่างวิดีโอตัวนี้ร้านจะปักหมุดเวลาแต่ละช่วงแต่ละช่วงไว้สำหรับลูกค้าอยากศึกษาเรื่องไหน ลูกค้าสามารถกดตรงเวลาแล้ว ไทม์ไลน์ของวิดีโอนี้จะวิ่งไปยังจุดที่ลูกค้าอยากรู้ข้อมูลตรงนั้นนะครับผมร้านจะทำไว้ให้ให้ลูกค้าสามารถกดด้านล่างวิดีโอตัวนี้ครับลงไปดูได้ครับผมกลับมาที่การรีวิวสินค้าลูกค้า เจ้า เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับลูกค้าก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสีแดงเลยนะสำหรับเจ้าซีรีส์นี้ลูกค้าก็จะเป็นฝั่งหนึ่งจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะเป็นแบบนี้อ่า เอช ดี เอ็ม ไอ เนาะ นี่เราก็เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับลูกค้าเขียนว่า UnnLink นะครับ ส่วนสายนะครับผมจะเป็นสาย ไนลอนถักสายมันยาวถึงประมาณเกือบเกือบสองเมตรเลยนะลูกค้านะครับพอดีสายอื่นมันเยอะเหมือนกันอยู่บนโต๊ะรีวิวก็ ก็ไม่เป็นไรนะเป็นสายไนลอนถักนะครับผมก็แข็งแรงทนทาน อ่าต่อไปก็เป็น ยู เอส บี ยู เอส บี ตัวนี้นะครับลูกค้าเป็น ยู เอส บี แบบอ่า สองจุดศูนย์ นะลูกค้าจำเป็นต้องเสียบเข้าหัวชาร์จแบบนี้เสมอนะครับตอนใช้งานเพราะว่ามันจะทำการชาร์จมือถือไปด้วยพร้อมกับเล่นนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือห้ามนะครับเสียบเข้าด้านหลังทีวีนะครับลูกค้าเพราะว่าไฟมันจะไม่พอเพราะมันเป็นหนึ่งเป็นจุดห้าแอมป์นะครับแต่ว่าหัวชาร์จพวกนี้ควรจะเป็นหนึ่งแอมป์หรือสองแอมป์นะครับลูกค้าควรจะเป็นแบบนั้นไม่ควรเสียบด้านหลังทีวีนะครับผม โอเคกลับมาที่ ตัวนี้นะครับก็เรียกว่า ยู เอส บี เหมือนกันแต่ตัวนี้จะเป็น USB Female หรือว่าตัวเมียนั่นเองตัวนี้มันออกแบบมาเพื่อให้เราเอาสายชาร์จของเรานะครับลูกค้าที่มีคุณภาพหน่อยนะอันนี้ต้องบอกก่อนต้องบอกตอนนี้มีคุณภาพแล้วก็สามารถถ่ายโอนข้อมูลได้แล้วก็ ไม่ยังไม่มีปัญหาการชาร์จนะลูกค้าบางคนเอาสายที่มีปัญหาการชาร์จมาใช้งานมันจะใช้ไม่ได้เนาะมันจะมีปัญหาก็เอาสายที่สมบูรณ์ละกันก็จะรองรับนะครับลูกค้าที่เป็นสายที่เป็น Lightning Port อ่าแบบนี้จะเป็นความยาวหนึ่งเมตรหรือสองเมตรก็ได้นะครับลูกค้าก็เดิมมันสองเมตรอยู่แล้วถ้าเอาสายชาร์จสองเมตรมาเสียบเพิ่มความยาวทั้งหมดโดยรวมก็จะเป็นสี่เมตรเลยซึ่งมันใช้งานได้สะดวกในกรณีต้องการให้มือถือมันห่างจากทีวีเยอะๆใช่ไหมฮะก็หรือจะเป็น สายนะครับ Type C นะแบบนี้หนึ่งเมตรก็ใช้ได้หรือว่าเป็น Micro ยู เอส บี แบบนี้ก็ใช้ได้ขออย่างเดียวครับลูกค้าเอาสายที่สภาพสมบูรณ์แล้วก็ถ่ายโอนข้อมูลได้และยังชาร์จงานได้เต็มที่นั่นเองนะครับผมก็วิธีใช้งานนะครับลูกค้าเราจะเริ่มที่ฝั่งของ Android นะครับผมก็ให้เราเสียบเข้าไปเลยแบบนี้ อ่าพอร์ต ยู เอส บี ตรงนี้ก็แน่นสนิทนะลูกค้าเพราะว่าเป็นอลูมิเนียมมันไม่ใช่พลาสติกนะมันเป็นมันเป็นอลูมิเนียมนะครับลูกค้าซึ่งแข็งแรงแล้วก็ไม่หลวมง่ายลูกค้าแล้วก็ กลับมาที่ การใช้งานนะครับลูกค้าเราก็ เสียบนะครับผม เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับตัวนี้เข้าด้านหลังทีวีซึ่งร้านปกติร้านจะเสียบนะครับผม เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เป็นสายแบบนี้นะครับด้านหลังทีวีก่อนก็เรียกว่า เอช ดี เอ็ม ไอ Extend เพราะว่ามันสะดวกกว่าที่เราจะก้มไปเสียบอะแดปเตอร์ตัวนี้บ่อยๆเพราะว่าเสียบตัวนี้ค้างไว้แล้วโผล่เจ้าตัวเมียมาไว้ณตำแหน่งที่เราต้องการและใช้งานสะดวกที่สุดอ่าอย่างเช่นด้านหน้าทีวีนั่นเองแล้วก็เสียบเข้าไปเลย อ่านะครับผมแต่ถ้าเกิดใครไม่มีตัวนี้ก็ไปเสียบด้านหลังทีวีก็ไม่ว่ากันนะครับลูกค้าต่อไป ก็จะเป็นฝั่งของ ยู เอส บี เสียบหัวชาร์จเลยครับลูกค้า กลับมาที่หน้าจอนะครับ เมื่อเราเสียบเสร็จแล้วใช่ไหมครับผม หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้ คราวนี้เราจะพูดถึงหลักการทฤษฎีของฝั่ง Android ก่อนนะครับลูกค้า ก็มันมีความแตกต่างระหว่าง Android กับ iOS พอสมควร เริ่มที่ Android ลูกค้า การใช้งานกับมือถือ Android นะครับลูกค้ามันจะเริ่มต้นที่เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับลูกค้านะเวอร์ชันห้าเวอร์ชัน Android ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไป แล้วก็ อาจจะรองรับมือถือ Android ทุกรุ่นนะครับ ยกเว้น vivo ลูกค้า vivo ยัง ยังไม่รองรับการใช้งานการเชื่อมต่อขึ้นทีวีนะครับอันนี้ต้องบอกในวิดีโอคลิปตัวนี้ก่อนเลย เพราะว่า มีลูกค้าหลายท่านซื้อ vivo ไป ซึ่งทางทางโรงงานเขาระบุว่า vivo ไม่มีฟังก์ชันการใช้งานนั่นเองนะครับ แล้วก็ อันที่สองคือ Android ลูกค้าภาพจะขึ้นทีวี ส่วนเสียงมันจะออกที่มือถือ แต่ถ้าต้องการให้เสียงออกที่ลำโพงต้องต่อบลูทูธไปที่ ลำโพงบลูทูธนั่นเอง ซึ่งก็ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับผมของของการใช้งาน เพราะว่ามันทำให้ท่อของสัญญาณมันไม่ตีบตัน แล้วก็มันสะดวกทำให้ไม่เกิดอาการ delay ของภาพและเสียงนั่นเองลูกค้า ซึ่งซึ่งไลน์แอดมินใช้แล้วรู้สึกว่ามันก็ยังดีกว่าเสียงที่ออกที่ทีวี เพราะว่าบางทีออกที่ลำโพงลำโพงเราซื้อลำโพงธรรมดาก็ได้ที่มีบลูทูธลูกค้า เสียงมันมักจะดีกว่า ลำโพงทีวีด้วยซ้ำลูกค้าแล้วก็สะดวกด้วยนะครับผม อย่างที่สองนะครับผมก็อุปกรณ์สำหรับ Android ใช่ไหมครับ มีการตั้งค่าการใช้งานครั้งแรกนะครับ ลูกค้ามีการติดตั้งแอปหนึ่งแอปนะครับผมครั้งต่อไปเพียงกดเปิดและใช้งานได้เลยอ่ามันแตกต่างจากตอน Gen หนึ่ง Gen หนึ่ง มันมันต้องตั้งค่าทุกครั้งตอนใช้งานแต่ตอนนี้ Gen สอง แล้วครับ ปี สองพันยี่สิบ ตั้งค่าครั้งแรกครั้งเดียวครั้งต่อไปเสียบได้เลย ตั้งค่าให้ยายไว้สักครั้งหรือคนเฒ่าคนแก่ไว้ครั้งแรกครั้งเดียวลูกค้า ครั้งต่อไปเขาสามารถทำเองได้แล้วนะครับผมโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมก็ตัวนี้นะครับสำหรับ Android ก็ ความคมชัดอยู่ที่ Full เอช ดี นะลูกค้าที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ใช้ รองรับการเรียนออนไลน์ ดูหนังแอปต่างๆ ได้หมดเลย เดี๋ยวเรามาลองกันทีละอันแล้วกันนะครับผมเริ่มที่การติดตั้งก่อน ร้านจะเลือกนะครับมือถือนะครับผมที่เป็น อ่า Oppo ตัวนี้นะเป็น Android เวอร์ชันเจ็ด คราวนี้ขอคั่นนิดนึงก่อนนะครับ ในกรณีที่ ลูกค้าที่ตามไม่ทันนะครับผมร้านจะมีคู่มือนะครับที่เป็นภาษาไทยพร้อมภาพประกอบนะครับ ทุกขั้นตอนอย่างละเอียดสองใบอ่า แบบนี้เลยให้ลูกค้าในกรณีที่ลูกค้า ฟังแล้วยังงงๆแล้วก็ลูกค้าสามารถทำตามขั้นตอนในนี้ได้เลย แต่ขอแนะนำนิดนึงลูกค้านะ ให้อ่านให้หมดสักรอบก่อน ให้พอเข้าใจก่อนแล้วค่อยเริ่มทำมันทำให้การทำงานมันง่ายขึ้นเยอะเลยลูกค้านะครับผมโอเค ขั้นแรกนะครับลูกค้าเมื่อเรา เสียบอุปกรณ์แบบนี้แล้วใช่ไหมครับที่เหลือใช่ไหมครับเราก็ รอนะครับผมมันก็จะมีหัว micro USB แบบนี้ใช่ไหมสำหรับเสียบเข้ามือถือแต่เรายังไม่ต้องเสียบนะลูกค้าให้ตั้งค่าเบื้องต้นใน มือถือก่อนนะครับขั้นแรกนะครับข้อหนึ่งข้อสองก็คือเรื่องของการตั้งค่าความปลอดภัยในตัวเครื่องเพราะว่าเราจะทำการติดตั้งแอปจากโรงงานผู้ผลิต Android จำเป็นต้องขออนุญาตเราเพื่อให้ติดตั้งซึ่งอันนี้ยังไม่ยังยังไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่อสายนะอ่า ยังไม่ต้องเชื่อมสายเข้ามือถือนะครับผมแค่ต่อเข้าจอเสียบหัวชาร์จไว้แล้วก็มาดูที่มือถือไปที่ การ ตั้งค่าหรือว่า setting นั่นเองนะครับผม อ่า แล้วก็เราไปที่อ่า การตั้งค่าเพิ่มนะครับลูกค้านะฮะผมการตั้งค่าเพิ่มนะแล้วก็มาที่ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว อ่า คราวนี้ตรงนี้มันจะมีนะฮะติดตั้งจาก ติดตั้งแอปจากแหล่งที่ไม่รู้จักไม่รู้จักบรรทัดนี้ลูกค้านะเห็นไหมโทษทีนะครับนี่เห็นไหมติดตั้งแอปจากแหล่งที่ไม่รู้จักให้เรากดเปิด แล้วก็กดอนุญาต อ่าแค่นี้นะครับเราก็สามารถติดตั้งแอปในการ cast มือถือเข้าทีวีจากโรงงานแล้วคราวนี้ใน Android บางเวอร์ชันลูกค้านะครับผมบางเวอร์ชัน มันให้เลือกสมมุติเครื่องนี้นะครับ Android เหมือนกันลูกค้าแต่ว่าการตั้งค่ามันต่างกันดูนะลูกค้ามาที่การตั้งค่านะครับผมมาที่ เดี๋ยวนะครับผมนี่ชีวมาตราและความปลอดภัยอ่าเรากดเข้าไป แล้วก็นี่ครับผม ติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักอ่าแต่มันจะแตกต่างเล็กน้อยแต่ละเครื่องแล้วบางเครื่องนะครับลูกค้ามันให้ระบุว่า แอปไหนบ้างที่อนุญาตเราอนุญาต หลักๆสองที่ครับลูกค้าที่ Chrome เพราะเราจะโหลดจาก Chrome เรากดอนุญาตจาก Chrome แล้วก็อีกอันหนึ่งคือจาก ไฟล์ส่วนตัวอ่า สองอันนี้ที่เราควรจะเปิดอนุญาตเพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้สองอันนี้ลูกค้าที่เหลือเราไม่ได้ใช้ลูกค้าแค่แค่สองอันนี้แหละเปิดสองค่าส่วนบางรุ่นก็แค่กดเปิดอย่างเดียวไม่จำเป็นต้องระบุก็แล้วแต่มือถือนะครับลูกค้าอันนี้ทำให้ดูเลยโอเค คราวนี้ เมื่อเราเสร็จขั้นตอนแรกแล้วใช่ไหมขั้นตอนต่อไปก็แน่นอนว่าเราแค่เสียบสาย micro USB นะครับผมเข้าไปที่มือถือของเราเลย อ่า อ่า มันจะมี pop-up เด้งขึ้นมานะฮะบอกว่าให้เราเข้าใช้งานเราก็บอกว่าเข้าเข้าใช้งาน ยู อาร์ แอล ในกรณีนะครับลูกค้ามือถือบางรุ่น ที่มีมี pop-up นะครับลูกค้าให้ลูกค้า เดี๋ยวนะผมถอดก่อน อ่า ผมถอดก่อนแล้วก็ ผมเข้า Google นะครับ ให้ลูกค้าพิมพ์หาดาวน์โหลดด้วยตัวเองชื่อว่า อ่า นี่ครับ Dark Screen แล้วก็เลือกอันนี้ครับ Dark Screen Download ลูกค้าไม่ต้องพิมพ์อันนี้ก็ได้นะ อ่าพิมพ์คำว่า Dark Screen แบบนี้เอง แล้วมันจะขึ้นอันแรกเลยเห็นไหม ดับเบิลยู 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 ดอท พี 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 ซึ่งมันจะขึ้นอันแรก ซึ่งถ้าเกิดสับสนยังไงในคู่มือก็มีบอกนะครับ มันจะบอกลิงก์ไว้เลย อันนี้ก็คือกดดาวน์โหลดจากตรงนี้ได้เลย แต่ มือถือบางรุ่นนะครับ ลูกค้ามัน ก็ฉลาดนะครับ Oppo ตัวนี้ครับ มันก็เสียบปุ๊บ มันก็ ส่งลิงก์มาให้เราเลย เราไม่จำเป็นต้องเข้า Google นั่นเอง มันแตกต่างกันตรงนี้ ซึ่งจริงมันเหมือนกันนะลูกค้า อันนี้เราต้องไปโหลดที่ Google หรือว่าจะกดตรงนี้เลยก็ได้ก็คือเข้าใช้งาน ยู อาร์ แอล มันก็มาที่ Google Chrome เหมือนกันเห็นไหมนะฮะเราก็บอกว่า ดาวน์โหลด อ่าเราก็กดเปิดครับผม เปิดไอ้เท่าที่ดาวน์โหลดเมื่อกี้แหละนะ มันก็จะอยู่ด้านล่างหรือว่าอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เราก็เปิดขึ้นมา แล้วเราจากนั้นถ้าเกิดมันหายไปก็ไปที่ My File อะลูกค้ามันจะเก็บอยู่ที่ My File ที่เราดาวน์โหลดไว้อะเราก็ไปดับเบิลคลิกมัน มันก็จะขึ้นมาหน้านี้เหมือนกัน หน้าติดตั้ง ก็กดติดตั้ง กดเปิด อ่ากดอนุญาตนะครับผมหนึ่งครั้ง กดอนุญาตอีกสองครั้งอีกหนึ่งครั้งก็เป็นสองใช่ไหมครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมลูกค้าเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับขนาด resolution ผมตั้งค่าเป็น Full เอช ดี หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์ ไว้เลย แล้วก็ผมก็เปิด Bluetooth ไว้ อ่าแล้วก็จากนั้นเราก็ปิดไปเลยครับ ไม่เราไม่ได้ยุ่งกับมันแล้ว นะครับผม ให้ทำการถอดสายนะครับผมหนึ่งครั้ง ครั้งนี้ถอดครั้งแรกนะครับลูกค้า แล้วเสียบเข้าไปใหม่ครับ อ่า คราวนี้มันจะมี pop-up ขึ้นมาบอกว่าอนุญาตให้อุปกรณ์ ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ ใช้ Dark Screen หรือเปล่า ให้เรากดเลือก ให้กลมๆเล็กๆ ตรงที่บอกว่าเลือกเป็นค่าเริ่มต้นก่อนนะ กดเลือกก่อนนะครับผม ก่อนที่จะกดอนุญาต กดอนุญาตครับ อ่า อันนี้เมื่อกี้ถอดครั้งที่หนึ่งแล้วใช่ไหมครับ ถอดครั้งที่สอง อ่า ถอดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม คราวนี้ เสียบอีกครั้งหนึ่งครับ คราวนี้เราบอกว่าให้ Dark Screen บันทึกหน้าจอไหม กดอนุญาต อ่าแค่นี้ครับลูกค้า การตั้งค่าครั้งแรกในการใช้งานเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ซึ่งถ้าเร็วเกินไปต้องขออภัยแต่ว่าในคู่มือภาษาไทยร้านบอกละเอียดทุกขั้นตอนครับลูกค้าบอกละเอียดจริงๆนะก็สามารถทำตามได้ คราวนี้สมมุติว่าใช้เสร็จแล้วครั้งต่อไปล่ะอ่าผมถอดนะครับผม แล้วครั้งต่อไปล่ะ ผมจะใช้ใช่ไหมอ่าผมก็แค่เสียบเข้าไป แล้วกดอนุญาตอ่าทุกครั้งจะเป็นแบบนี้แหละครับลูกค้าผมถอดนะ แล้วผมเสียบนะครับผม กดอนุญาต ใช้งานได้แล้วครับลูกค้า คราวนี้ในกรณีที่เรามีลำโพงใช่ไหมครับผม เราก็แค่เปิดบลูทูธเชื่อมต่อไปยังลำโพงที่เราต้องการได้เลยเสียงก็จะไปออกที่ลำโพง หรือว่าจะให้ออกที่มือถือก็แล้วแต่ลูกค้านะครับผมอันนี้นะก็แล้วแต่ความต้องการ ซึ่งจริงๆออกลำโพงก็ดีกับลูกค้าเสียงมันจะได้มีมิติมากขึ้น คราวนี้เราจะเทสกันดูว่าทำอะไรได้บ้าง ขอเช็คกล้องก่อน กล้องใช้งานได้นะครับลูกค้านะเห็นไหมใช้งานได้เนาะสามารถเรียนออนไลน์หรือว่าประชุมออนไลน์ได้นั่นเองนะครับผมผมไปปิด dark screen ตัวทีครับเมื่อกี้วันนี้ผมชอบเคลียร์แอปที่อยู่เบื้องหลังนะลูกค้านะฮะมันจะมี dark screen คือแอปที่เราติดตั้ง ตัวนี้แหละทำงานอยู่ผมไปลบเมื่อกี้โอเคกลับมาใหม่ ก็ต่อไปเราจะดูอ่า Facebook กันอ่าลองดูเนาะอ่าผมไม่ได้ล็อกอินไว้ไม่เป็นไรนี่มันใช้ได้แหละเพราะเครื่องนี้ไม่ใช่เครื่องหลักนะครับผมคราวนี้ที่สำคัญคือ YouTube ครับลูกค้า YouTube ชึบผมจะรีวิวนะครับลูกค้าอ่าสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการลิปซิงค์ระหว่างภาพและเสียงนะ ผมก็จะเลือกรีวิวครีมอ่าลองดูว่าการพูดระหว่างภาพและเสียงนะครับ มันตรงกันไหมซึ่งมันสำคัญที่สุดนะในการดูคอนเทนต์พวกหนังอะไรเนี่ยลูกค้า
Not having an internet connection sucks. It sucks even more when you need to jump on a business call.
มันมีตัวไหนเด็ดๆบ้าง มาชมคลิปนี้พร้อมกันครับ
สามารถปรับความละเอียดได้นะครับที่ Full เอชดีนะ
อยากจะบอกว่า สาม ตัวเนี้ยเป็น สาม ตัวครีมกันแดดที่นุชาทดลองใช้มาประมาณ ห้าถึงหก เดือนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็พบว่ามันออกแบบมาสำหรับกิจวัตรประจำวันของนุชาเนี่ยอย่าง work มาก แล้วก็เป็นตัวที่นุชาเนี่ยชื่นชอบแล้วก็อยากจะมาแบ่งปันภายในต้นปีนี้ แล้วหลังจากหมดซีซั่นเนี้ยเดี๋ยวนุชาจะมาอัปเดตอีกทีว่ามันจะมีตัวไหนอัปเดตหรือเปล่า แต่มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับ เป็นตัวที่นุชาค่อน
เห็นไหมฮะก็การทำงานภาพและเสียงถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับผมเนาะ ต่อไปก็ขออนุญาต test อีกคลิปหนึ่งนะครับผม ให้ลูกค้าดูความ ลื่น smooth นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้า อันนี้คือ YouTube เนาะ อ่า ผมไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> Android เครื่องนี้เท่าไหร่งงๆเหมือนกันนะฮะ อันนี้นะฮะ YouTube นะครับลูกค้า ต่อไปก็จะ test พวกคอนเทนต์ดูหนังต่างๆ ก็ขอเริ่มกันที่ Line ที วี ละกัน อ่า ดู Line ที วี เนาะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับ ร้านจะรีวิวแบบสั้นๆนะลูกค้า เพราะว่าลิขสิทธิ์เขาค่อนข้างแรงนะก็จะไม่ได้ on air YouTube กันนะขอสั้นๆเร็วๆเลยแล้วกันนะครับลูกค้า อ่า อันนี้แล้วกัน อ๋อผิดผิดผิดโทษทีครับผม แล้วสกอร์เลยนะครับผมก็
หาดสวรรค์กันแน่ละจ๊ะ
ใช้ได้นะครับลูกค้าสั้นๆเนาะ ต่อไป Line ที วี เลยใช่ไหมครับผม ก็จะขอ test อ่า Line ที วี แล้วขอเป็น วี ที วี อ่า วี ที วี ดูหน่อย โอเค วี ที วี อ่า ขอเป็นซีรีส์เกาหลีได้ไหมเนี่ยนะครับ ขออนุญาตแป๊บนะฮะ นี่แล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมขอสกอร์นะครับผม
你不吭声呢，照样说。
วี ที วี นะครับลูกค้าก็
几岁了还不结婚？
ภาพเสียง
要几岁了还不
พร้อมซับไตเติลก็ทำงานได้ดีนะครับผม
再搞我子你对得起我，对得起我们王家吗？我们王家从这一个小厂开始，
อ่า ก็ถือว่าครบเลยนะครับผม
一直做到现在的恒杰集团，生意是越做越。
โอเคนี่ วี ที วี เนาะก็ภาพเสียง แล้วก็ซับไตเติลทำงานได้นะครับผมโชว์บนทีวีส่วนเสียงก็เหมือนเดิมก็ออกที่ทีวีนะไอ้ออกที่มือถือนะครับลูกค้าต่อลำโพงได้อย่างที่บอกต่อไปวูนะครับลูกค้า โอเคอันนี้แล้วกัน โอเค
아니야, 아니야. 신차생 때 내가
อ่าผมเปลี่ยนซับไตเติลดูนะครับผม
먹을 거면서.
อ่าเป็นภาษาไทยนะครับผม
아, 맞다, 맞지.
อ่า
전달사항 얘기할게. 수행평가 과제 아직 안 낸 조 많던데 이번 주 금요일까지 꼭 내자. 그리고 필상아.
ก็ วูนะครับผมก็สรุปนะครับผมเสียงนะครับผมออกที่มือถือแล้วก็ภาพซับไตเติลทำงานได้ดีนะครับผมก็ทำงานได้ปกติเลยเปลี่ยนซับไตเติลได้แล้วก็ซับไตเติลก็ออกทีวีนะครับลูกค้า โอเคต่อไป ก็ หมดแล้วครับลูกค้าคราวนี้นะครับลูกค้าเดี๋ยวร้านจะ ลองนะครับทดสอบการเล่นเกมกันดูแน่นอนว่าเครื่องนี้นะครับลูกค้าเป็นเครื่องที่ค่อนข้างเก่าหน่อย เอฟ ห้า Oppo นะครับก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรแต่ว่าทดสอบให้เห็นไกลๆว่าตัวนี้รองรับเกมได้แค่ไหนซึ่งร้านจะทดสอบตัวที่หนักที่สุดบนโมบายตอนนี้คือ PUBG นั่นเอง โอเคครับลูกค้าเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวเราจะวิ่งดูนะ อืม
ดีครับผมดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ได้ยินคุณหรือเปล่า ฮัลโหลฮัลโหลชาวโลกชาวโลก
อันนี้นะครับ PUBG เนี่ยก็ ถามว่าทำได้ ดีแค่ไหนก็ ต้องยอมรับว่ามันก็ได้สัก สักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนตัวนะเพราะว่ามันจะมีการหน่วงเกิดขึ้นเล็กน้อยเพราะว่าทำให้การเล่นมันอาจจะดูหน่วงหน่วงแต่ว่าร้านเคยเล่นนะฮะอ่า กับมือถือเครื่องนี้ฮะ Type C ลื่นกว่าเยอะเลยแบบเรียลไทม์เล่นแบบ แทบจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นเมาส์เป็นจอยได้เลยแล้วก็เปลี่ยนจอทีวีเป็นจอได้เลยนี่คือจริงๆจะเป็นแบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Micro USB ลูกค้าอาจจะเป็นเพราะเทคโนโลยีมันยังเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ซึ่ง มันยัง ไม่ full นั่นเองแต่ว่าถ้าเกมเล็กๆธรรมดาที่มันไม่ได้กราฟิกสูงขนาดนี้เล่นได้สบายลูกค้ายกเว้น PUBG ที่ยังยังยังไม่โอเคสำหรับแอดมินนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าเล่นได้ไหมคือเล่นได้ลูกค้านะครับผมโอเคอันนี้สำหรับ Android นะครับลูกค้า โอเค คราวนี้ กลับมาที่ ตัวเชื่อมต่อนะผมจะถอดสาย Android ออกนะลูกค้าก็ขอเปลี่ยนเป็น อ่า Lightning Port ความยาวสองเมตรเลยนะลูกค้าก็รวมแล้วจะยาวถึงเกือบเกือบสี่เมตรเลยนะครับผม ผมเชื่อมต่อเข้าไป แล้วผมก็ ใช้นะครับผม iPad อ่าตัวนี้ iPad นะลูกค้าเชื่อมต่อให้ดูนะ iPad ตัวนี้ iOS อยู่ที่ สิบสี่ สิบสามจุดห้า นะลูกค้าก็เกือบเกือบล่าสุดนะครับพอดียังไม่ได้อัปเดต นิดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับผม นี่ตอนนี้คือ สิบสามจุดห้าจุดหนึ่ง ใช่ไหมครับของผมเป็น อ่าพอดียังไม่ได้อัปเดตแต่ว่าใกล้เคียงละ สิบสามจุดห้า นะครับผมก็ เรามาลองดูนะครับผมก็ว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับผมอันนี้ทดสอบ iOS นะครับผม อ่ามันจะมีปุ่มให้เรากดนะครับเรากด Touch นะครับลูกค้ารอแป๊บหนึ่งมีปุ่ม Touch มากด Touch แล้วใส่รหัสเครื่องเรานะครับลูกค้า ภาพนะครับผมบน iPad ก็จะแสดงบนทีวีแล้วนะครับผมแค่นี้เองนะครับผมอ่าแต่ว่าบังเอิญ iPad มันใหญ่ไปหน่อยนะฮะมันบังจอขออนุญาตเปลี่ยนนะฮะเป็น iPhone เอส อี นะครับผม อ่ะภาพจาก iPhone ก็จะไปแสดงบนทีวี ซึ่ง ข้อดีของ iPhone อย่างที่บอกครับ มีการกดทัชครั้งแรกครั้งเดียว ครั้งต่อไปแค่เสียบไม่มีการติดตั้งแอป ไม่มีการตั้งค่าใดๆ ลูกค้าแค่กดทัชครั้งแรกนะครับ และใส่รหัสของเราก็ใช้งานได้เลยนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้เลย โอเค เห็นไหมลองเลื่อนดู Facebook นะครับผม อ่า